สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชญ์คนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ชาวราศีมีนหรือลัคนามีน ผู้ที่เกิดวันที่ 13 มีนาถึง 12 เมษามาดูกันนะคะว่า ชาวราศีมีนหรือลัคนามีน ในช่วงเดือนมีนาคม จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่ญี่ปุ่นนะคะ คือไพ่โคโคโรโนะในการพยากรณ์ จะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่อง ดังนั้นมาดามขออนุญาตชาวราศีมีนหรือลัคนามีนทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีมีน หรือลัคนามีนในช่วงเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2568 นี้ จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง ขอให้ไพ่บอกออกมาด้วยเถิดว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นไพ่ใบแรกได้ไพ่ใบที่ 80 ได้ราศีธนูและราศีตุลไพ่ใบนี้เป็นไพ่กลางๆนะคะ เป็นไพ่กลางๆเกี่ยวกับด้านการทำงาน เกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ดังนั้นเขาบอกว่าจะได้ดีดีมากหรือดีน้อยขึ้นอยู่กับตัวคุณ ถ้าเป็นเรื่องการทำงานเขาบอกว่าต้องทำงานแบบมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ทุกอย่างต้องตั้งเป้าหมายนะสำหรับชาวราศีมีนถ้าใครที่ทำอะไรตั้งเป้าหมาย มุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง จะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณคาดหวังเอาไว้ แต่ถ้าคุณทำแบบเรื่อยๆเฉยๆเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆ ไม่มีเป้าหมายใดๆทั้งสิ้นสำเร็จ ก็ดีใจไม่สำเร็จก็ท้อใจคิดว่าโชคชะตาทำไมมันย่ำแย่อย่างนี้ จริงๆทุกคนทำอะไรต้องตั้งเป้าหมายของชีวิตไว้ แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณตั้งเป้ามันไปได้ถึงไหม ถ้าคุณไม่ตั้งเป้าคุณปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเราไม่มีความหวังหรือว่า ระยะทางที่ว่าเรามองไว้ว่าเฮ้ยเป้าหมายของฉันคืออันนี้ ถ้าใครที่มีเป้าหมาย มันจะมองเห็นโอกาสมองเห็นระยะทางว่าอ๋อเราทำอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะจะถึงเป้าหมายแล้ว เราจะมีความพยายามเกิดขึ้น ดังนั้นในไพ่ใบนี้เขาบอกถึงการที่เรียกว่า ด้วยชาวราศีมีนหรือลัคนามีนทำอะไรก็ตามบางทีคุณได้เลือดกรุ๊ปโอเนาะบอกถึงความขี้ใจอ่อน ความโลเล ความ แล้วก็ การขาดความเชื่อมั่นในตัวเองไปสักหน่อยในช่วงระยะเวลาของเดือนมีนาคมนี้นะคะ อาจจะไปวอกแวกเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ได้ เพราะเป็นช่วงจังหวะของการเหมือนโหยหาความรัก เหมือนรู้สึกว่าขาดความรัก ต้องการความรัก บางครั้งคำว่าความรักเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นความรักของหนุ่มสาวนะ บางคนนะก็อยากจะให้มีเพื่อนรัก บางคนก็อยากจะให้เจ้านายหัวหน้างานรักเรา ชื่นชมมองเห็นความสำเร็จมองเห็นสิ่งที่เราทำเนี่ยแล้วชื่นชมเราบ้าง อันเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเรามีกำลังใจที่จะทำงาน ดังนั้นนะบางทีอ่ะ ถ้าเกิดไม่มีใครชมเราไม่มีใครให้รางวัล ในความสำเร็จของตัวเราเราให้รางวัลกับชีวิตเราเองเราไม่ต้องไปต้องเราอย่าไปคาดหวังหรือไปต้องการความชื่นชมจากผู้อื่น จนมากเกินไป เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราได้รับคำชมจากคนอื่นเป็นการชมที่ไม่ได้จริงใจไม่ได้สร้างสรรค์อะไรขึ้นมาคุณจะมีความสุขไหมคุณจะพึงพอใจกับคำชมที่คุณได้รับหรือเปล่าคุณจะรู้สึกได้เลยว่าชมเราไปแบบเสียไม่ได้ กับการที่เรียกว่าเราภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำแล้วเรามุ่งมั่นทำไปให้ถึงเป้าหมายเมื่อถึงเป้าหมายแล้วเราก็ตั้งเป้าต่อไปงานของคุณก็จะดีความรักก็จะดีเพราะดีเพราะอะไร เมื่อเรางานดีมี มันก็จะต้องมีเงินที่ดีมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีความรักดีๆก็จะเข้ามานะคะความรักดีๆจะเข้ามาได้ก็ต้องดูด้วยบางทีก็อาจจะเจอคนที่เรียกว่าไม่ได้รักเราจริงก็มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นในตำแหน่งตัวตนเนี่ยได้80เขาบอกถึงว่าคุณเองก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่ารักพวกพ้องรักความสนุกชอบเฮฮาปาร์ตี้ อาจจะมองถูกมองนะคะชาวราศีมีนอาจจะถูกคนรอบๆตัวมองว่าเป็นคนที่ ใจนักเลง ชอบเฮฮาปาร์ตี้เจ้าชู้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งเนี้ยมันต้องแก้ไขมันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเรา เราอาจที่จะ รักเพื่อนฝูงรักพวกพ้อง เฮไหนเฮนั่นฮาไหนฮานั่นถ้าเกิดว่าเราคิดที่จะมีครอบครัวเราก็ต้อง แบ่งเวลาให้กับครอบครัวแบ่งเวลาให้กับคนรักเป็นความรักมันถึงจะเดินทางไปได้ด้วยดีถ้าทุกอย่างเทไปให้เพื่อนหมด ความรักมันก็จะไม่โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักมันเป็นการที่เรียกว่าเราต้องเดินสายกลางให้เป็นแบ่งระยะเวลาให้เป็นเลิกงานมาจะไปเฮฮากับเพื่อนก็ต้องดูด้วยว่าวันรุ่งขึ้นมันคือวันทำงานหรือเปล่าถ้าเป็นวันทำงานเราก็เอาแค่พอหอมปากหอมคอกลับไปนอนพักผ่อนวันรุ่งขึ้นมีเรี่ยวแรงตื่นทำงานเหมือนเดิม <coughs> งานคุณก็จะไม่เสีย ดังนั้นเรามาดูกันต่อว่าไพ่ใบต่อมาจะบอกอะไรกับชาวราศีมีนได้ไพ่ใบ08นะได้80ไม่พอได้08อีกนะได้08ได้ราศี พฤษภแล้วก็ราศีมีนนะคะพฤษภเป็นธาตุดินมีนเป็นธาตุน้ำ ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่กลางๆไม่ได้เป็นไพ่ดีหวือหวาหรือว่าแย่ซะจนรับไม่ได้เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นได้ก็มาจากตัวคุณเช่นเดียวกับใบแรกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใบแรกเนี่ยมันได้เลือดกรุ๊ปโอมันบอกถึงตัวตนของคุณว่าเป็นคนขี้ใจอ่อน อ่อนไหวคล้อยตามง่าย ใบที่สองเนี่ยบอกถึงการที่เรียกว่าอะไรก็ตามถ้ามันจะดีได้เนี่ยคุณต้องมีอีโก้คุณต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองเพราะคุณจริงๆแล้วคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถ คุณเป็นคนที่ ถ้าคุณน่ะตั้งใจที่จะทำอะไรจริงลงไปคลุกคลีทำด้วยตัวเองนะคะมันจะประสบความสำเร็จไพ่ใบนี้เขาบอกว่าต้องทำงานด้วยความขยันซื่อสัตย์อดทนนะคะต้องซื่อสัตย์ด้วยนะไม่ใช่ขยันและอดทนแต่ไม่มีความซื่อสัตย์มันก็ไม่ได้ต้องทั้งขยันซื่อสัตย์และอดทนการงานของคุณจะดีจะมีความมั่นคงจะได้ก้าวหน้ามีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีเนี่ยอะไรที่มันโดดเด่นมากหรืออะไรที่มันดูดีเกินหน้าเกินตาคนก็อาจจะมีการถูกกลั่นแกล้งถูกใส่ร้ายป้ายสีแล้วคนที่กลั่นแกล้งเราใส่ร้ายป้ายสีเรามันเป็นคนพูดเก่งซะด้วยสิสามารถพูดให้เราผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดได้เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นน่ะเมื่อเรารู้แบบนี้ ควบคุมอารมณ์ไว้บ้างอย่าไปบวกอย่าไปปะทะอย่าไปชนเพราะบางครั้งเขาอาจจะมีอำนาจวาสนาบารมีเหนือเราเมื่อเราไปบวกไปปะทะไปชนด้วยแล้วเราจะเสียเปรียบเขาแต่ถ้า เขาไม่ได้มีอำนาจวาสนาบารมีอะไรที่เหนือเรา แต่ก็ต้องดูคนหนุนหลังเขาด้วยว่าถ้าคนหนุนหลังเขามีอำนาจมากกว่าก็อย่าไปชน แต่ถ้าตัวคนที่ชนกับเราคิดจะแกล้งเราไปใส่ร้ายป้ายสีเราไม่ได้มี power อะไรเลยอันเนี้ยคุณจะพร้อมบวกพร้อมชนก็ไม่เกิดปัญหานะคะการงานของคุณจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นถ้าคุณมีความกระตือรือร้นหนักเอาเบาสู้ไม่เกี่ยงงานนะคะอย่าไปคิดว่าโอ้ยทำเยอะกว่าคนอื่นนะไม่เอาละหรือบางทีก็โอ้โหจ็อบเล็กไม่อยากได้อยากได้จ็อบใหญ่ๆอันเนี้ยมันก็เป็นการเกี่ยงงานจะไม่ก้าวหน้าจะไม่มั่นคงหนักเอาเบาสู้บอกได้เลยว่าคุณจะมีงานเข้ามาตลอดเวลา คุณจะมีความมั่นคงการเงินจะไม่ขาดมือนะคะเรียกว่าใครที่ทำด้านอสังหาริมทรัพย์ถ้าทำแบบเสมอต้นเสมอปลายแต่การทำอสังหาริมทรัพย์คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนโตนะในช่วงเดือนมีนาคมนี้สำหรับชาวราศีมีนแต่สิ่งหนึ่งที่เตือนให้ระวัง หุ้นส่วนของคุณที่เป็นนายหน้าซื้อขายที่ดินด้วยกันมีเกณฑ์ของการที่จะตุกติกนะมีเกณฑ์ของการที่จะแอบโกงคุณด้วยการที่ว่าจะเอาไป เขาเรียกว่าเอาค่าในหน้าไปเฉพาะของพวกเขาอย่างเดียวเท่านั้นถ้าเกิดคุณไม่ใช่กลุ่มไม่ใช่ก้อนของเขาเป็นกลุ่มก้อนต่างหากออกมาเหมือนเขาจะไปรวมตัวกับคนอื่นแล้วจะไปทำกันแค่เฉพาะพวกของเขาเหมือนเป็นการที่ว่าคุณไปดึงลูกค้ามาให้คุณไปทำให้เขาได้เจอกับลูกค้าคุณไปทำให้เขาได้เจอกับคนที่จะซื้อจะขายมันก็เลยกลายเป็นว่าถึงเวลาคุณหมดความหมายเขาจะเขี่ยคุณออกนะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามถ้าเราเป็นคนที่ติดต่อทั้งคนซื้อได้ทั้งคนขายได้ คุณไม่ต้องบอกนายหน้าคนอื่นๆให้รู้ว่าคนนี้เขาเบอร์โทรนี้คนนั้นเขาเบอร์โทรนี้อ่ะโทรไปติดต่อเองเลยก็ได้คุณจะถูกเขี่ยออกทันทีเขาจะไปเล่นพวกกันแล้วเขาจะเขี่ยคุณออกนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนหรือลัคนามีนใครที่ทำเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ระวังถูกโกงตรงนี้ได้ด้วยนะคะถูกเขี่ยออกได้เพราะแต่ถ้าคุณมีความละเอียดรอบคอบไม่ให้เขารู้ยอมเหนื่อยนะคะยอมเหนื่อยแต่ว่าเวลาที่เขาหาคนมาให้หรือเขาเดินดำเนินการให้ร่วมกับเราเราก็ต้องแบ่งด้วยความเป็นธรรมมันก็จะทำให้เรื่องตุกติกอ่ะมันมีลดน้อยลงแต่ถามว่ามีไหมยังไงก็มีเงินนะมันอยู่ตรงหน้าใครๆก็ต้องตุกติกนะคะอ่ะไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่58ได้ราศีกุมแล้วก็ราศีมีน ราศีกุมธาตุลมราศีมีนธาตุน้ำไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นการเงินของชาวราศีมีนค่อนข้างดีนะจริงๆอ่ะการเงินมันเริ่มดีมาตั้งแต่ต้นเดือนแหละแต่มันจะมาเริ่มดีที่เห็นชัดเจน ประมาณช่วงวันที่10กว่าไปแล้วนะคะมันจะเริ่มดีมากยิ่งขึ้นเรียกว่าเงินไม่ขาดมือแต่ก็ยังเก็บไม่อยู่นะมันจะยังมีเรื่องที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยหมดไปโดยเฉพาะหมดไปกับความโลภของตัวเรา ต้องบอกก่อนนะว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนใครที่ชอบเล่นเกี่ยวกับด้านอบายมุขต่างๆหวยออนไลน์บ้างการพนันเว็บออนไลน์อะไรต่างๆคุณจะหมดเงินหมดทองไปกับเรื่องนี้นะถึงแม้คุณจะหาเงินเก่งมีเงินก็ตามแต่คุณจะหมดกับเรื่องนี้แล้วทำให้หมดเนื้อหมดตัวได้เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นได้ถ้าคุณไม่เข้าไปข้องเกี่ยวกับอบายมุขต่างๆการเงินของคุณก็จะดีแต่เพียงแต่ว่าเป็นช่วงที่ยังไม่มีงานยังไม่มีเกณฑ์ของการเหลือเก็บเกิดขึ้นแต่เรียกว่าเงินไม่ขาดมือเลยทีเดียว ชาวราศีมีนบางคนมีเกณฑ์ของการเดินทางไปต่างประเทศนะหรือบางคนก็อาจจะไปเรียนต่อต่างประเทศหรือบางคนก็อาจจะทำธุรกิจกับชาวต่างชาติหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกเพื่อเสริมรายได้ให้กับตัวคุณมีเกณฑ์ของการที่จะทำเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยในช่วงหลังวันที่10ไปแล้วนะคะหลังวันที่10ไปแล้วประมาณกลางๆเดือนไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่74ได้ราศี มีนและราศีมังกร ดินกับน้ำกับดินนะคะน้ำกับดินในที่นี้ไพ่ใบนี้ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องอะไรจะเรื่องความรักด้วยก็ได้จะเรื่องการเงินด้วยก็ได้จะเรื่องการงานด้วยก็ดีนะคะเพราะฉะนั้นในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนตั้งแต่ไพ่ใบแรกยันไพ่ใบที่4เนี่ยบอกถึงการที่เรียกว่าคุณมีเสน่ห์ทีนี้เราจะต้องดูด้วยว่าความมีเสน่ห์ของคุณอาจจะดึงดูดเอาคนเจ้าชู้นะคะคนมีเสน่ห์ด้วยกันเข้ามาบางคนก็อาจจะเป็นคนที่ มีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่าโสดไม่สนิทหรือเปล่าแล้วเข้ามาหลอกเราว่าโสดนะคะมันก็จะทำให้เราถูกหลอกตรงนี้ได้ ไพ่ใบที่74บอกถึงเรื่องการเงินบางทีคุณอาจจะเสียเงินไปกับเรื่องความรักได้นะถึงแม้จะเป็นเรื่องราวดีๆแต่ก็ต้องมีเรื่องที่ ต้องเตือนกันบ้างถ้าไม่เตือนเลยเนี่ยจะไปฟังแต่เรื่องดีอย่างเดียวมันก็จะทำให้ฮึกเหิมใจแล้วไม่ระมัดระวังแต่มันถ้ามีทั้งเรื่องดีและมีที่เรื่องต้องระวังเตือนให้รู้คุณก็จะได้รับรู้เพื่อป้องกันตัวเองในที่นี้เขาบอกว่าเรื่องความรักก็เช่นกันบางครั้งความรักที่เข้ามาอาจจะมาหวังผลประโยชน์ในตัวคุณด้วยเขามองว่าคุณเป็นคนที่ดูดีมีฐานะมีอำนาจวาสนาบารมีเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีฐานะที่ดีจึงเข้ามาหวังผลประโยชน์ในตัวคุณนะคะถามว่ารักไหมก็เข้ามาในลักษณะของการที่ทำตัวเหมือนว่ารักเราแต่รักเราจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่คำตอบที่จะ อันนี้ยังไม่เป็นคำตอบให้นะคะต้องบอกว่า ไม่ชัวร์ว่าเขารักคุณจริงไหมเพราะคนที่รักคุณจริงก็มีคนที่ไม่รักจริงก็มีอยู่ที่คุณจะเลือกคนแบบไหนนะคะถ้าคุณเลือกคนที่ไม่ได้รักคุณจริงแล้วหวังผลประโยชน์ในตัวคุณแต่โอ้โหปากหวานเจ้าชู้พูดเก่งดูดีมีเสน่ห์อันเนี้ยคุณจะต้องเสียเปรียบแน่นอนนะคะเพราะไพ่ใบนี้บอกถึงไพ่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับเรื่องการเงินมันก็จะทำให้คุณหมดเงินหมดทองกับเรื่องความรักไปได้ด้วยเช่นกันไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่02ไพ่ใบ02ได้ราศีกุมแล้วก็ราศีมิถุน กุมก็ธาตุลมมิถุนก็ธาตุลมแต่ไพ่ใบนี้บอกถึงด้านหน้าที่การงานที่ดีโดดเด่นนะคะเขาบอกว่ายิ่งใครทำอาชีพอิสระหรืองานส่วนตัวต่างๆเนี่ยบอกว่ามีเกณฑ์ของการทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันได้งานที่เขาเรียกว่า มีโอกาสก้าวหน้างานที่เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางต่างๆนะคะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนไม่ค่อยได้อยู่ติดที่นะจะมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่ตลอดเวลาหรือมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆด้วยราศีมีนหรือลัคนามีนอาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านการใช้คำพูดคำจาติดต่อเจรจาสื่อสารต่างๆใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการใช้คำพูดนะก็ถือว่าดีใครที่ทำงานเกี่ยวกับ เรื่องการเดินทางการท่องเที่ยวการเดินทางต่างๆก็จัดว่าดีใครที่ทำงานแล้วต้องออกสู่สังคมไปพบปะเจอจะได้รับโอกาสดีๆจากข้างนอกเข้ามาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะเป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์ของคุณเสน่ห์รู้จักเสริมเสน่ห์ด้วยการที่เรียกว่าบางคนมีครอบครัวแล้วไม่จำเป็นต้องมีเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องเพศตรงข้ามแล้วคุณก็อาจจะมีเสน่ห์กับ เจ้านายหัวหน้างานผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะรักใคร่เมตตาผลักดันส่งเสริมสนับสนุนคุณอาจจะเป็นการสนับสนุนแบบลับๆไม่ได้เปิดเผยไม่ได้ชัดเจนเพื่อที่จะได้ไม่ต้องให้คนรู้นะคะบางทีเขาอาจจะมีคนรู้จักเยอะถ้ามาสนับสนุนคุณแล้วแสดงความชัดเจนเขาก็อาจจะมีคนเข้าหาแล้วไปรบกวนเขาเยอะได้นะคะไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่ใบที่6นะคะ06ได้ราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูไฟด้วยกันทั้งคู่ไพ่ใบนี้ดีเรื่องงานเพราะฉะนั้นหลังวันที่15แล้วเนี่ยการงานของชาวราศีมีนค่อนข้างโดดเด่นมากนะคะหลังวันที่15หรือประมาณวันที่20ไปแล้วการงานจะโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะคะดีแบบงานที่ต้องลงไปคุกคีทำด้วยตัวเองนะงานที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดคำจาต่างๆเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้มีโอกาสที่จะไปถึงเป้าหมายด้วยตัวของคุณเองด้วยความสามารถของคุณเอง เพียงแต่ว่าตัวคุณต้องลงไปคุมงานด้วยตัวเองงานถึงจะบรรลุเป้าหมายได้ด้วยดีนะคะมีโอกาสเติบโตขยับขยายสาขาบางคนก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะฉะนั้นการงานค่อนข้างโดดเด่น การเงิน ก็ดีนะคะมาดูไพ่ใบสรุปใบสุดท้าย ว่าจะเป็นอย่างไรไพ่ใบสรุปใบสุดท้ายได้03 03บอกถึงเรื่องชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงเดือนมีนาคมนี้คุณโดดเด่นมากจริงๆเลยคือเรื่องงานและเป็นงานที่อาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ต้องออกไปเจอผู้คนภายนอกออกสู่สังคมให้มากๆได้ยิ่งดีอาจจะมีเกณฑ์ของการเฮฮาปาร์ตี้อยู่บ้างอาจจะต้องพา ลูกค้าไปเลี้ยงหรือไม่ก็ ไปกินเลี้ยงกับเพื่อนฝูงอยู่บ่อยๆแต่ยิ่งเขาเรียกว่าไม่ใช่ยิ่งไปกินเลี้ยงการที่เราออกไปเจอสังคมข้างนอกมากๆหรืออยู่บ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆได้เจอโอกาสดีๆแล้วมันก็มีเกณฑ์ของการได้ไปศึกษาเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่บางอย่างเราอาจจะยังไม่รู้แต่การที่เราเข้าสังคมไปเจอคนนู้นคนนี้คนนั้นแล้วแลกเปลี่ยนความคิดแลกเปลี่ยนไอเดียกันบางทีเขากำลังคุยกันถึงเรื่องงานของเขาแบบนี้แบบนั้นทำให้เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าสามารถเอามาเป็นไอเดียที่จะมาปรับปรุงในการมานำใช้ในด้านหน้าที่การงานของคุณได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการงานโดดเด่นมากที่สุดในช่วงของเดือนมีนาคมนี้สำหรับชาวราศีมีนแต่ถ้าเรื่องการเงินก็ยังเป็นการเงินที่เรียกว่า พอมีพอใช้ไม่ถึงขั้นโดดเด่นมากจนเกินไปหรือยังไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าเหลือกินเหลือเก็บมากนักแต่ถ้าเรื่องความมีเสน่ห์ในที่นี้เขาบอกว่าเรื่องความรักก็ไม่ใช่ย่อยไม่เป็นสองรองใครในช่วงเดือนมีนาคมคนโสดก็จะมีคนเข้ามาเพียงแต่ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์กัน ได้ ยืนยาวหรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวคุณบางคนก็อาจที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้น้ำขึ้นให้รีบตักเกี่ยวกับเรื่องการงานก็อาจจะไปโฟกัสเรื่องงานทำให้ความรักเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นักแต่บางคนก็อาจที่จะสามารถแบ่งปันเวลาให้ทั้งความรักและการงานเดินควบคู่กันไปได้อย่างมีความสุขได้นะคะแต่ถ้าถามถึงเรื่องสุขภาพในที่นี้มาดามต้องบอกว่าสำหรับวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานจัดว่าแข็งแรงดียังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงอุบัติเหตุไม่มีนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังสำหรับใครที่มีเกณฑ์ของการผ่าเจาะนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ผ่าเจาะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ หรือบางคนอาจที่จะยังไม่รู้ตัวก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ว่ามีเรื่องที่จะผ่าเจาะเกิดขึ้น ระวังสุขภาพที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าการติดเชื้อทางอากาศการติดเชื้อต่างๆโรคต่างๆตอนนี้มันอุบัติมาใหม่ค่อนข้างเยอะตอนนี้ก็อะไรนะที่ระบาดจริงๆไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ก็ให้ระมัดระวังการติดเชื้อจากตรงนี้ได้นะคะการไอการจามต่างๆของผู้คนรอบๆตัวก็ส่งผลทำให้เรามีโอกาสติดเชื้อได้ส่วนใครที่มีภาวะของเป็นโรคการเป็นโรคประจำตัวก็ยังไม่มีอาการอะไรที่รุนแรงนะก็ต้องรักษาไปตามอาการนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมีนใครสนใจอยากจะเรียนไพ่โคโคโรโนะไพ่ญี่ปุ่นไพ่อะไรที่ไม่มีรูปภาพแต่สามารถพยากรณ์ได้เป็นตุเป็นตะแบบนี้สนใจอยากจะเรียนก็ทัก inbox มานะคะที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือไม่ก็ add ไลน์ส่วนตัวมาเพื่อสอบถามค่าเรียนกันนะคะว่าค่าเรียนเท่าไหร่มาดามไม่ได้สอนศาสตร์เดียวนะมีหลายศาสตร์บางทีอาจจะส่งให้ไปหลากหลายศาสตร์ให้คุณเลือกว่าสนใจอยากจะเรียนแบบไหนส่วนสำหรับใครที่สนใจอยากที่จะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ add ไลน์ส่วนตัวมาก็ได้นะคะ มาสอบถามค่าครูแล้วถ้าจะดูแบบโทรคุยก็ โอนจองคิวได้นะคะสำหรับใครที่ดูแบบพิมพ์โอนจองคิวมาเลยแล้วก็พิมพ์คำถามถามมามาดามจะตอบภายใน 24 ชั่วโมง สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ